สวัสดีค่ะ หนูชื่อสิมาพรเศรษฐวิทยา ชื่อเล่นชื่อมิ้วค่ะ จริงๆที่เห็นมะมิ้วก็คือแบบตอนแรกที่สมัครก็คือสมัครเล่นๆ แล้วก็แบบเพื่อนเรียกมะมิ้วก็เลยเรียกมะมิ้วไปด้วย แล้วก็คณะภารกิจนะคะก็คืออุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ สำหรับความสามารถก็คือ ขับเสภาค่ะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตนั่งได้ไหมคะ สวัสดีทุกท่านชาวเด็กดี มาวันนี้หนูเองก็หวั่น ไหว ได้เข้าร่วมแบนเรียลลิตี้ไง แสนสุขใจ เพื่อนพ้องต่างยิน ดี ในวันนี้หนูมาเพื่อขอฝากแสดงความสามารถให้สุข เสีย ขับเสภาฟังง่วงหนูรู้ดี แต่หนูมีที่เด็ดตอนต่อ ไป แต่จะขอกล่าวถึงคณะภารกิจ หนูมาเพื่อพิชิตติดฟูเดอร์ไซ ได้ร่วมงานทางด้านการวิจัย ฉันตั้งใจ มุ่งมั่นตามที่ หวัง อันนี้ที่เด็ดค่ะ ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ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 อย่ากึดนักน้องใจอย่ากึดนักไผ่บอกว่าฮักน้องใจอย่าฟังนึก อย่าก กึดลึกน้องใจอย่ากึดลึกหันทำเป็นคึกว่าเอาอย่ากึดหนัก ก็เห็นกันมาตั้งวันตั้งแต่น้อย เดินตามใจจ้อยคือจูงไปเล่นกัน แบ่งนมให้กินแล้วพาเอาสงกรานต์บอกปะกันนานเป็นหนุ่มหน้าตาดี เป็นหนุ่มแล้วฮือกึดการใหญ่ มาเฝ้าเอาใจเทแค่แต่พี่ ไม่แน่นะอีกแค่4-5 ปีเพื่อพี่จะมีอะไรอยู่ลึกๆอย่ากึดนักน้องใจอย่ากึดนักไผบอกว่าฮักน้องใจอย่าฟังนึก อย่ากึดลึกน้องใจอย่ากึดลึกหันทำเป็นคึกว่าเอาอย่ากึดนัก ขอบคุณค่ะ